สวัสดีครับทุกคน หลายคนนะครับก็บอกว่าแผนที่มิรามาหรือว่าแผนที่ทะเลทรายเนี่ยเล่นเก็บแรงได้แต้มเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพิสูจน์ว่าแผนที่นี้มันได้แต้มเยอะจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะฝากชีวิตไว้กับเบอร์สองนะครับหรือว่าเบอร์สองพาโดดนั่นเอง มีตี้หนึ่งทางซ้ายนะครับแผนที่นี้บอกเลยว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แล้วไม่ค่อยรู้ location ด้วย เฮ้ย เพื่อนพายานว่ะ เราต้องลงกับเพื่อนนะครับ ลงถึงพื้นปุ๊บ ไม่มีปืนเลยนะครับ แล้วจะเล่นยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้ว่าจะโดดลงไปฟาร์มข้างล่างนะ พอเห็นศัตรูเท่านั้นแหละนะครับ หักกลับอย่างไวเลยนะ คนวิ่งเต็มเลยนะครับ แล้วจะไปฟาร์มที่ไหนวะเนี่ย ดูดิครับ วิ่งเต็มบ้านเลยนะ ถ้าโดดลงแล้วไม่มีปืนอย่างนี้นะครับ ผมขอเล่นใหม่ดีกว่านะ ดูดิครับ คนวิ่งเต็มบ้านเลยเพื่อนเบอร์สองก็น่าจะไม่รอดนะครับ ก็มีแค่ sniper คานะ ถ้าจะโดดมาแล้วไม่มีปืนอย่างนี้ นายฆ่าเราเถอะโอเค เกมนี้เราได้ร้อยคะแนนเต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมหน้าดีกว่า ลบไปยี่สิบหกแต้มนะครับ มาเกมนี้เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเกมนี้เราแยกโดดดีกว่า ก็จะลงใกล้ๆเพื่อนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะโดดเองนะ เพื่อนพาโดดทีไรเนี่ย ตายห่าตลอดนะครับแบบนี้สำหรับระยะดิ่งนะครับ หรือว่าโดดไวนะ ก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตรนะครับ ให้เรากดหัวลงสุดแล้วทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับ เอียงโดดแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะลงตรงบ้านเทพนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าบ้านเทพนี่แหละนะครับ มันน่าจะมีปืนดีๆนะ มีคนไหม
Attack the mark. Enemies ahead.
โอเค เพื่อนเราเห็นคนลงตรงนั้นตีหนึ่งนะ แล้วก็มีข้างบนโกดังด้วยนะครับ ตีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราหาปืนก่อนนะครับ โอ้โห ลมบักอีก
Someone has been here.
ข้างบนเขาน่าจะยิงบอทอยู่นะครับ เดี๋ยวเราหาปืนดีๆแล้วไปดักยิงนะโอเค เราได้ เอ เค แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดักยิงคนนะ ปรับสโคปเป็นคูณสามนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจตำแหน่งศัตรูนะครับ ให้เราค่อยๆขยับเข้านะ นี่ครับ เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาลงมาหรือไม่ครับ สังเกตดูก่อนนะว่าเขาอยู่ตรงไหนครับ ถ้าไม่มีคนนะครับ แล้วก็ค่อยขยับเข้าไปอีกนะ มีเสียงปืนอยู่ด้านบนนะครับโอเคเราขยับได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดักเขาตรงนี้นะครับทุกคนดูนะ
Defend the mark. Enemies ahead.
ข้างล่างน่าจะมีที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน นะ
I need a side scope.
เพราะจะโดนยิงหลังฟรีนั่นเองนะครับเฮ้ยมีคนวิ่งมานะครับ เรียบร้อยตีข้างบนเสร็จเราไปหนึ่งคนแล้วนะครับ จากนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมดักนะครับเล่นมุมนี้ไม่ได้นะครับเพราะเขาจะบอกเพื่อนเขาว่าเราดักตรงนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนมุมดักทันทีนะ ซุ่มดูก่อนนะครับว่าจะมีคนวิ่งมาตรงโกดังข้างหน้าเราหรือ เปล่านะ
Enemies ahead.
เบอร์สี่เรายังวิ่งฟาร์มอยู่ในโกดังอยู่นะครับ ศัตรูน่าจะเห็นเบอร์สี่นะ
Attack the mark.
โอเคครับตอนนี้เราได้ยินเสียงปืนเขาแล้วนะเขาน่าจะอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดักเขานะนี่ครับในขณะที่เราวิ่งไปดักนะครับเราก็สามารถฟาร์มไว้ด้วยนะ แล้วเราก็จะวิ่งออกห่างๆหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้เขาได้ยินเสียงเท้าของเรานะครับ
Enemies ahead.
โอเคเดี๋ยวเราจะดักตรงมุมนี้นะครับใต้เนินนี้นะศัตรูจะไม่เห็นเรานะครับอ่าแล้วสังเกตดูกล่องศัตรูนะครับบางทีเพื่อนเขาจะมาเก็บของในกล่องนะ นั่นไงครับเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับกระเป๋าแบบนี้น่าจะคนนะ เฮ้ยคนจริงด้วยนะครับ ไม่ใช่บอทนะอันนี้คนนะครับ ถ้าช่วงต้นเกมนะครับ kill feed มันจะ delay นะเพราะว่าคนฆ่ากันเยอะนะครับ ตรงนี้เงียบแล้วนะครับไม่มีเสียงปืนเลยนะเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะครับ ฮัลโหลเบอร์สี่ตรงนายมีคนว่าเหมือนเบอร์สี่จะเจอคนหรือเปล่านะเขานิ่งอยู่ในบ้านนะครับ มีเสียงปืนด้านล่างนะ น่าจะตรงเบอร์สามนะครับ เหมือนศัตรูจะยิงบอทนะครับแต่ว่าเรา last shot ได้นะเขาน่าจะอยู่ข้างบ้านนะครับดูจากวิถีกระสุนที่เขายิงบอทนะครับ เพื่อนน่าจะโดนชาร์จนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปช่วยเพื่อนฝั่งโน้นนะครับ การที่เราเล่นทีมสุ่มนะครับอารมณ์มันก็จะประมาณนี้นะอยู่คนละที่กันเลยนะครับเราไม่รู้ว่าจะช่วยใครก่อนนะ ตอนนี้กำลังจะไปช่วยเบอร์สามนะครับ แล้วเบอร์สองโดนยิงนะครับเอาไงวะเนี่ย เบอร์สองโดนยิงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเบอร์สามแล้วกันนะเพราะว่าเบอร์สองทีมเราน่าจะโหดนะเลือดเขาไม่ลดเลยนะครับ นั่นไงเบอร์สองน็อกได้ไปหนึ่งแล้วนะครับเฮ้ยมีคนวิ่งข้าม เมื่อกี้เบอร์สองได้ kill นะครับเขาน่าจะยิงโดนนัดสุดท้ายนะเพราะว่าเรายิงโดนไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราอ้อมไปช่วยเบอร์สามก่อนนะ เพราะว่าเบอร์สองเขาน่าจะโหดอยู่นะครับ เอาเบอร์สองแล้วน็อกแล้วนะครับ เมื่อกี้เพิ่งชมไปว่าเบอร์สองโหดนะ เรียบร้อยครับ โดนซ้ำเรียบร้อยนะ เหมือนยิงมาจากกำแพงนะครับ ภารกิจเราตอนนี้ก็คือต้องช่วยเบอร์สามให้รอดนะ เฮ้ย เหมือนมีคนวิ่งมานะครับ โอ้โห ไกลมากนะครับ ระยะนี้คือไม่มั่นใจผมจะไม่ยิงนะ เบอร์สี่เขายิงตรงไหนวะน่ะ ยิงแล้วก็ไม่บอกเราด้วยนะครับ
Watch out!
โอเค ตรงไหนวะน่ะ
Watch out!
น่าจะหลังกำแพงนะครับ เพราะว่าเพื่อน mark ตรงหลังกำแพงนะ เฮ้ย มีคนวิ่งมาตรงตุ๊กตาหิมะเรานะครับ เวลาผมยิงระยะไกลนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่สเปรย์นะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิด gyro นะครับ มันสเปรย์แล้วคุมปืนยาก
前に怪しい気配が。
ถ้าคนไม่ได้เปิด gyro หรือว่าช่วยเล็งนะครับ ถ้าเคาะในระยะไกลเนี่ยมันจะยิงง่ายมากนะครับ
Marked a location.
แต่ถ้าเปิด gyro สเปรย์มันจะยิงง่ายกว่านะ ตอนนี้เราต้องชาร์จแล้วนะครับ เบอร์สามนั้นจะเล่นไม่เป็นนะ ตอนแรกผม mark ให้เขายังไม่ยิงเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเขาน่าจะมาชุบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดยัดนะครับ
Help!
เพราะว่าเขาชุบกันอยู่นะ
Watch out!
น้อยหนาไปก่อนลูกหนึ่งแล้วก็ตามด้วย ระเบิดไฟนะครับ
Watch out!
ระเบิดเราไม่โดนนะครับ ระยะน่าจะไม่ถึงนะ ในช็อตนี้เรายิงทะลุ smoke ได้เลยนะ
Watch out!
ถ้าเรายิงทะลุ smoke แล้วโดนศัตรูตรงไหนนะครับ ให้เราเน้นไปที่จุดนั้นได้เลย ตรงนั้นมันเป็นกำแพงใช่ไหม แต่ว่าผมเน้นไปแล้วไม่โดนใครเลยนะครับ มันน่าจะมีอะไรบังไว้สักอย่างนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้ด้วยนะครับ เลยไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีอะไรบ้างนะ เอางี้เดี๋ยวเอาระเบิดไฟเข้าไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปยิงฝั่งโน้นนะครับ เผื่อได้ยิงฟรีนะ อ้าว เรียบร้อยครับ โดนระเบิดไฟเราไปสองคนเลยนะ อ๋อ มันมีกล่องนี่เองนะครับ เมื่อกี้ยิงติดกล่องนี่ว่า ว่าอยู่ทำไมยิงไม่โดนนะ
Watch out!
สำหรับการยิงทะลุ smoke นะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าใครๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าปา smoke เพื่ออะไร ส่วนใหญ่ก็จะปา smoke เพื่อชุบใช่ไหม หรือว่าปา smoke เพื่ออำพรางตัวเองนะครับ ถ้าเวลาผมเห็นคนปา smoke แล้วมีคนวิ่งเข้าไปตรง smoke นะครับ ผมจะยิงสุ่มเข้าไปใน smoke เลยนะ ถ้าโดนผมก็จะเน้นใส่ตรงนั้นเลยนะครับ ผมถึงบอกกับทุกคนว่าเวลาสงสัยว่าใครใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับ เห็นเขายิงทะลุ smoke มา อย่าเพิ่งคิดว่าเขาใช้โปรนะครับ ก็ให้ไปชมการล้มของเขาก่อนนะครับ แล้วก็อัดคลิปของเขาไว้ด้วยนะ อ่า ถ้าเห็นแปลกๆหลายช็อตจริงนะครับ ก็ค่อยส่งรายงานอีกทีนะครับ สำหรับแผนที่ทะเลทรายเกมนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะวิ่งตามเพื่อนอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ย ตอนนี้เหมือนเห็นคนนะ นั่นไง เขาวิ่งอยู่นะครับ
Watch out!
อ่า ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งยิงนะ เอ้า หายเฉยนะครับ ตัวเมื่อกี้ เหมือนเขาจะขึ้นรถนะ เตรียมสเปรย์เลยนะครับ
Watch out!
ตอนนี้เราตัดรถเขาเกือบระเบิดแล้วนะครับอ่าเขาน่าจะตั้งรับเราแล้วนะครับให้เราถอยทันทีนะอ่าช็อตนี้ต้องเล่น sniper แล้วนะครับ แตกหนึ่งเรียบร้อยครับ ตอนนี้เพื่อนเขาน่าจะชุบนะ มุมนั้นเราลงไปแล้วน่าจะโดนตัวบนเขายิงฟรีนะครับ
ถอยก่อน
เบอร์สี่เราวิ่งไปโน่นแล้วนะครับไม่สนใจคนเลยนะวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับการที่เล่นทีมสุ่มหรือว่ามาตี้สุ่มการเล่นก็จะประมาณนี้แหละนะครับถ้าสุ่มไปเจอคนที่เล่นเก่งก็จะวิ่งไล่บวกกับเขาได้นะครับแต่ถ้าเจอตี้แบบนี้ก็ตัวใครตัวมันละกันนะถ้าใครที่เก็บยาน้ำมาเยอะนะครับก็ให้อัดไว้ให้หลอดส้มมันเต็มเลยนะเราจะได้วิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะ ครับ
Watch out! Attack the mark!
ทุกคนดูเบอร์สี่ผมนะวิ่งไปโน่นแล้วนะครับอ่าถ้าผมวิ่งตามไปที่ข้างล่างนี้วิ่งขึ้นมาตรงนี้ทันทีนะครับแล้วก็โดนยิงจากข้างหลังดูนะครับเหมือนเขาจะไม่รู้ที่เล่นนะแต่ว่าเขาวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดักฝั่งนี้แล้วกันให้เขาดักฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้เราเห็นคนวิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเล่น sniper ก่อนนะครับถ้ายิงไม่โดนค่อยสลับเป็นปืนกลนะ โอ้โหเฉี่ยวเส้นผมไปนิดเดียวเอง
Attack the mark!
前に怪しい気配が。
ใน map นี้นะครับถ้าใครยิงไม่คมนะก็ให้ยิงขู่ไว้ก่อนนะครับศัตรูจะไม่กล้าเข้าใกล้เรานะครับอย่างเช่นในช็อตนี้นะครับศัตรูจะขับรถมาชิดเราแต่ว่าเรายิงขู่เขาก็จะหักรถออกทันทีนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับศัตรูก็หักรถออกไปแล้วนะ เฮ้ยเหมือนมีคนเอา เอ ดับเบิลยู สองเรานะครับเดี๋ยวเรายิงขู่เขาไว้นะเขาจะได้ไม่กล้าชาร์จเรานะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับตอนนี้เบอร์สามเราน็อกเลยนะเบอร์สี่น่าจะตามไปด้วยนะครับ มุมที่ผมอยู่เนี่ยหรือว่าจุดที่ผมเล่นเนี่ยสวยมากนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่ยอมมาเล่นกับเรานะครับเขาไปเล่นตรงโน้นนะถ้าเล่นตรงโน้นเท่ากับโดนยิงฟรีเลยนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้น็อกไปสองแล้วนะนี่ขนาดเขาอยู่สองคนนะครับ ทุกคนเห็นจุดที่ผมอยู่ไหมเห็นไหมครับตรงนี้ก็สามารถต้านศัตรูทางซ้ายได้ ตรงนั้นก็ระวังทางขวาได้ครับ เป็นมุมสวยมากนะครับแต่เพื่อนไม่ยอมเล่นด้วยครับเพื่อนชอบไปอยู่ตรงแอ่งนั้นนะครับโดนยิงฟรีเลยนะช็อตนี้ผมเห็นคนนอนอยู่หลังคาบ้านนะถ้าตัวอยู่นิ่งๆผมรู้สึกว่าเล็งยากนะ คนนี้เขาน่าจะใส่หมวกสามเต็มใบนะครับเพราะว่ายิงไม่แตกนะ ตอนนี้เหมือนโดนลุมนะครับต้องดูศัตรูสองด้านนะซ้ายและขวานะครับ ช็อตนี้ได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาชิดนะครับ เขาน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขาลูกนี้แน่นอนนะครับ น่าจะอยู่ตรงร่องนี้นะ เหมือนเขาจะมาตัวเดียวนะครับ แล้วก็ปั๊มยาอยู่นะเมื่อกี้ ตี้นั้นน่าจะอยู่ไกลนะครับ ถ้าจะวัด sniper กับผมระยะไกลเนี่ย เล่นทั้งวันยังได้เลยนะครับ พอตี้ทางซ้ายน็อกใช่ไหม ผมก็ต้องไปดูตี้ข้างล่างตรงขวาอีกนะครับ เหมือนโดนสองทางอ่ะ ในช็อตนี้นะครับ เหมือนเราจะได้ยิงเขาฟรีนะ เดี๋ยวเราขอชุบนิดนึงนะฮะ โอเค เมื่อกี้ยิงตัวแรกน็อกนะครับ ว่าจะกดไปยิงตัวที่สองนะ แต่ยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนตัวค้ำเขายิงนะ เราต้องหลบก่อนนะครับ สำหรับใครที่เล่น one man ใน map นี้ได้นะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ นี่สุ่มทีมมาก็แทบจะไม่รอดแล้วนะครับ ตอนนี้เราโดนโถมแล้วนะครับ เราต้องเปลี่ยนมุมนะ เพื่อไม่ให้เขาจับจุดเราได้นะครับ เหมือนเขาจะปั๊มยานะ เอาฝั่งโน้นก็ยิงนะครับ เอาทางไหนก่อนดีวะเนี่ย ปาระเบิดไปก่อนแล้วกันนะ และเกาะสามของเราเหลือน้อยมากนะครับ ไม่มีเกาะเปลี่ยนด้วยนะ เราอาจจะแพ้ระยะประชิดได้นะ นั่นไง แล้วเขาเป็น เอ เค ด้วยนะครับ เกาะสามเราแตกเลยนะครับ ทำให้เราสู้ระยะประชิดไม่ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลือดของเขาบ้างดีกว่านะครับ ว่าเหลือเลือดเท่าไหร่นะ โอ้โห ขาดเม็ดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปแต้มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าการเก็บแรงในแมปนี้จะคุ้มหรือเปล่านะครับ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้มันจะเหมือนดูเยอะใช่ไหมอ่า เดี๋ยวให้เราเอาแต้มนะครับ ไปเทียบกับระยะเวลาที่เราเล่นนะครับ ดูนะครับ ผมเล่นไปประมาณ ยี่สิบเก้า นาทีนะ หรือว่า ยี่สิบแปดจุดเก้า นาทีครับ ยิงได้ เจ็ด คิว เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะครับ ถ้าเทียบเวลากับ map Livik นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบเก้า นาทีได้แค่ ยี่สิบเก้า แต้ม ส่วนใน Livik นะครับ สิบห้า นาทีได้ สิบเก้า แต้ม ถ้าเทียบเวลาใส่กันนะ ผมว่า Livik ยังไงก็ได้แต้มเยอะกว่าให้เห็นนะครับ ถ้าเราตั้งใจเล่นใน map Livik เหมือนกับ map ทะเลทรายนะครับ ยังไงก็ rank ขึ้นไวกว่า map ทะเลทรายแน่นอนนะครับ สรุปเลยละกันนะครับ ใน map ทะเลทรายเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นเยอะ ส่วนใน Livik นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นน้อย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ